ปะปาดาดา ปะปาดาดา ปะปาดาปิงชอบ
You're gonna have to take him away, 'cause he don't wanna leave. Charlie's such a good boy, a good boy.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผม
วันนี้ค่ะพี่ไทยค่ะ
ไปไงฮะ
พาไปหาสถานที่และบุคคลหนึ่งค่ะพี่ไทยที่เชื่อได้ว่า สวยแซ่บที่สำคัญหอมที่สุดค่ะพี่ไทยค่ะ
<laughs> ครับผม คนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ
ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลเลยค่ะเธอผู้นี้เนี่ยนะคะ
ครับผม อยากจะอวดเหลือเกินเขารับประทานคาราพัสมานะครับตั้งแต่รู้จักกับคาราพัสมาได้ประมาณ2
<laughs>
ปี
ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้นะคะ สามีต้องบอกว่าลูกสี่นะคะ
ครับ
และแบบว่าหลักสี่แล้วด้วยลูกสี่อายุก็หลักสี่นะคะ
เดี๋ยวไปดูรูปร่าง หน้าตาผิวพรรณ
คือว่ายังแซ่บอยู่เลยไม่ใช่ใครหรอกค่ะภรรยาเขาเองค่ะพี่ยุ้ยค่ะพี่ยุ้ยโถเอ้ยเราเห็นหน้าค่าตาเขาบ่อยแต่
<laughs> นัดเอาไว้ คนนี้เนี่ยนัดเอาไว้แบบที่แบบว่าคิวเขาได้ยากมาก
โอ้โหคิวทอง
ผมว่านัดเขาไว้เป็นเดือนเลยนะกว่าจะได้คิวเขา
ค่ะ ใช่ไหมคะ
เดี๋ยววันนี้เราไปพูดคุยกับเขานะครับ
ใช่ค่ะ
และอีกท่านหนึ่งนะครับพิเศษจริงๆเป็นดาวเด่นประจำนางโชว์เลยฮะ
คนนี้โอ้โหเป็นดาวเด่นเลยค่ะ ของ ใช่ค่ะเขาบอกว่าถ้าอยากจะมาดูนางโชว์ที่หน้าตาสวยที่สุดในกรุงเทพมหานคร
ในกรุงเทพมหานครต้องเขาคนนี้เลย
น้องนนนี่ที่โกลเด้นโดมนั่นเอง
พร้อมไหมยัง
พร้อมสุดๆเลยค่ะพี่ยุ้ยพร้อมยังคะ
โอ้โหพี่ยุ้ยเขารอ
พร้อมตั้งแต่ตี 5
ตื่นตี 5แต่งตัว
แล้วตอนนี้กี่โมงคะ
<laughs> สบาย3แล้วครับ
อ้าวงั้นไปหาพี่ยุ้ยกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคครับไปเลยครับผม
Gonna have to take him away, 'cause he don't wanna leave. Charlie's such a good boy, good boy. Mama's crying out.
เอาละค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่บนชั้นที่ 20 เป็นที่เรียบร้อยบนคอนโดหรูเลยนะคะบริเวณติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นวิวทิวทัศน์สวยงามมากๆเลยแล้วก็
ครับผม
นั่งอยู่กับข้างๆนี่แหละนะคะพี่ยุ้ย
สาวใหญ่ใจดีฮะ <laughs> สาวใหญ่สาวใหญ่
สาวยา โอ้ยแต่ว่าจะบอกว่าเดี๋ยวทักทายพี่ยุ้ยก่อนแล้วกันสวัสดีค่ะพี่ยุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไม่สวัสดีหน่อยเหรอ
อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง
นี่จะบอกว่า ยังบอกป่าพี่ไทยตลอดเลยบอกว่าพี่ไทยพี่ยุ้ยไปทำอะไรมาเพราะว่าเราจะเห็นที่พี่ยุ้ยเขาอัพใน Socialcam ตลอดในโซเชียลมีเดียตลอดว่าสวยขึ้นสวยขึ้นคือถ้าสมมติคุณผู้ชมเนี่ยติดตามเราอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะคะจะเห็นว่าที่เราไปสัมภาษณ์พี่ยุ้ยเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วจนมาจนถึงปลายปีจนมาต้นปีกลางปีและตอนนี้จะปลายปีแล้วสำหรับปีนี้
อืม อืม
ก็คือสวยขึ้นเป็นลำดับลำดับลำดับเลย
อืม
ยังไงคะพี่ยุ้ยคะ
จะบอกว่าดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะ จากที่แบบ แรกๆเลยถ้าเกิดว่าได้ติดตามตั้งแต่แรกนะพี่ยังมีหน้าท้องอยู่นะ
ค่ะ โอ
แล้วก็
้
ตัวเนี่ยไม่ firm นะช่วงแขนแล้วยังไม่ค่อย firm คือเราก็คิดว่าเรามีลูกสี่คนเนี่ยได้ขนาดณขนาดตอนนั้นน่ะก็ถือว่า
อืม เอา โอเคแล้วโอ
โอเคแล้วนะคือแบบมีแต่คนแบบเฮ้ยทำไมไปทำอะไรทำไมลูกสี่คนได้ขนาดนี้แต่ตอนเนี้ย
้ อืม ค่ะ
คือแบบ นึกว่าเป็นพี่น้องกับลูกแล้วอะ
โอ้โ
จ
เห
ห
ริงๆนะ
รอ
นี่ไง
เหรอ
อ้าวจริงๆอันนี้ก็พูดเรื่องจริงนะ
<laughs>
เหรอ
เออ
แบบว่าคือ
มีคนทักเยอะไหมคะพี่ยุ้ยคะ
ลูกอ่ะไปส่งลูกที่โรงเรียนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกถ่ายรูปคู่กับลูกเนี่ย
ค่ะ
ลูกบอกว่าเพื่อนๆที่โรงเรียนน่ะเขาไม่เชื่อนะว่าเป็นคุณแม่
อ่า นึกว่าเป็นพี่สาว
ประมาณว่าแบบไม่ใช่เลยนึกว่าเธอเนี่ยไปกองละครกับพ่อเธอเนี่ยเธอไปขอถ่ายกับเหมือนประมาณว่าในกองอ่ะดาราหรืออะไรเธอมั่วแน่ๆไม่ใช่แม่เธอแน่นอน
อ่า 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 อ่าโอ้โห
มันบอกโหเราก็รู้สึกแบบจริงเหรอ
เออ
ขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบแม้กระทั่งอาจารย์โรงเรียนเขาหรืออะไรต่างๆก็ยังแบบมี
ค่ะ
feedback กลับมาว่าแบบแล้วก็ไปไหนมีคนทักเยอะมากว่าไปทำอะไรมา
ค่ะ
ไปไหน
เออ
ทำไมแบบ
มา
เอวหรืออะไรต่างๆเนี่ยแบบเล็ก
คนทัก
ค่ะ
มันเล็กลงมาก
ให้พี่ยุ้ยยืนโชว์นิดนึงยืนโชว์คุณผู้ชมค่ะคืออยากจะบอกว่าพี่ยุ้ยเนี่ยคุณแม่ลูกสี่แล้วนะคะ
อ้าวจริงๆจริงๆจริงๆนี่ เนี่ย
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอายุก็หลักสี่แล้วเหมือนกันนะแต่ว่าดูสิยังเสียอยู่เลยอ่ะแล้ว
ต้นนะ จะบอกว่าโอ้แต่ดีใจนะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วยิ่งถ้าสมมติว่าปกติผู้หญิงเนี่ยถ้าเป็นวันนั้นของเดือนเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับหน้าท้อง
ใช่
มดลูกมันเขาเรียกว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของแบบหน้าท้องป่องใช่ไหมคะแต่อันนี้คือไม่มีเลย
ใช่ใช่ จะบอกว่าไม่ต้องวันนั้นของเดือนหรอก
อ่า
มีลูกคนเดียวอ่ะถ้าเผื่อดูแลไม่ดีจริงๆหรือว่าอะไรนะคือคนเดียวก็ไปแล้ว
อืม ค่ะ อืม
โดยปกติคือ การที่เหมือนมดลูกจะเข้าอู่หรือว่าเข้าที่อ่ะมันยากมากนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ตอนที่พี่มีสี่คนเนี่ยคือพี่คิดว่าช่วงนั้นมันยังป่องๆอยู่ก็คิดว่าเออโอเคแหละแค่นี้ก็
ค่ะ อ๋อ โอเคละ
โอเคแล้วแหละมันก็คงได้ขนาดนี้เนี่ยมันก็คือน่าจะดีแล้วแต่เชื่อไหมว่าตั้งแต่เจอคาราพลัสเนี่ย
ค่ะ อืม อื ม ค่ะ
พี่ไม่คิดเลยนะว่าจะแบบมันจะกระชับได้ขนาดนี้อ่ะหน้าท้องที่ว่าเรามีความรู้สึกว่าตอนนั้นเราโอเคละ
อืม อื ม ค่ะ
มันยังโอเคได้มากกว่านั้นอีกอ่ะ
นี่ไงคะราคาก็
ถูกมากพี่ก็แบบเอาพูดตรงๆเขาอะรู้ดีว่าพี่อะซุก
ถูกด้วย อ่า
ให้เขาพูดกันไป
ซุก
<laughs> เพราะว่าเราเดี๋ยวหาไปอวยกัน
<laughs>
จริงๆนะที่แบบพี่ซุกพี่ไม่
ค่ะ
เดี๋ยวหาว่าเราไป
ทาน
อ่า
อวยเขา
เขาถามพี่ว่าที่ให้คาราพัสเนี่ยตอนนั้นมาเนี่ยทานหรือยังพี่แบบ
ค่ะ ค่ะ
คืออะไรอ่ะคือแบบคือแบบเราก็แบบเออโกหกไป
เออ ค่ะ
กินแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาบอก
เออ
ดีจริงๆนะเขาก็แบบเหมือนกับแบบพูดสรรพคุณว่าเขาเนี่ยเป็นพิธีกรในรายการแล้ว
เออ แล้วก็สัมภาษณ์
สัมภาษณ์คือแขกรับเชิญที่มาแต่ละท่านเนี่ยคือแบบเห็นความเปลี่ยนแปลงคือบางท่านเนี่ยคือแบบเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมดลูกหย่อนคล้อยกลางคืนนอนไม่หลับ
ค่ะ โอ้ มีปัญหามดลูก อ่า อ่า
มาอีกทีนึงหน้าตาเขาสดใสมากเลยนะหนูบางเคสที่แบบเป็นวัยรุ่นหน่อยแค่ปวดท้องนะก็หายหรือว่าเป็นสิวอะไรเงี้ยเหมือนกับ
อื ม ค่ะ อืม อ๋อ
ฮอร์โมนไม่สมดุลเหมือนประมาณว่าฮอร์โมนมันเยอะเกินทานเข้าไปหน้าก็ใสขึ้น
ค่ะ อ่า อื
หรือว่าเงาฝ้าที่แบบเป็นอะไรเงี้ยคือทานไปปุ๊บผิวชุ่มชื้นไอพี่ตัวพี่เองนะพี่คิด
ม ค่ะ ค่ะ
อะไรวะ
เออ
อะไรมันจะขนาดนั้นมันครอบจักรวาลขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่เชื่อนะพี่ก็ซุกๆไม่กิน
อืม เออ ค่ะ เออ
เขาบอกว่าเขาอะมา
ทำไมต้องไปซุกๆเลยแถวนี้
ใต้โต๊ะใต้โต๊ะ
ว่า
แล้วบอกว่า
<laughs>
ซุก
เออ
เขาบอกว่าทำไมเขาบอกว่าเขาไปเจอที่ใต้โต๊ะทำงานพี่เขาบอกว่า
ค่ะ
หนูยังไม่กินใช่ไหมกินแล้วเขาบอกทำไมต้องโกหกอ่ะ
เออ ค่ะ
บอกทำไมอ่ะคือเราก็ไม่เข้าใจเขาบอกว่ากินซะ
เออ
ไม่งั้นจะเสียใจบอกคนที่ไปในรายการที่พี่รับเชิญที่พี่เห็นเนี่ยคือพี่เห็นกับตาตัวเองจริงๆคือเขามีความเปลี่ยนแปลงจริงๆถ้าไม่ดีจริงๆเนี่ยอันนี้คือเรื่องจริงไม่ใช่ว่าพี่มาพูดแบบ
อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ เออ
ว่าอวยกันเองหรือว่ามาอะไรนะนี่คือเรื่องจริงที่เขาอ่ะพี่ไทยที่เขาเป็นคนพูดกับพี่
เออค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ก็แบบจริงเหรอ
เออ
เอามันคงไม่เสียหายอะไรก็ลองซะหน่อยหายนี่นา
อา ไปที่ไหนเนี่ยการันตีแบบว่าทุกที่เลยนะพี่ยุ้ยเชื่อไหมคะไปหาแขกรับเชิญที่ไหนเนี่ยบอกว่าไปที่ไหนเนี่ยกูคุยตลอดเลยบอกอื้อหือเหมือนไม่เหมือนเมียพี่แน่ เขาคุยตลอดเลย
จริงนะแล้วพอพี่เริ่มทานคาราพลัสเนี่ยพอลองทานไปตั้งแต่กล่องแรกเลยพี่เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจริงๆ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือผิวเนี่ยคือมันมีความชุ่มชื้นขึ้นมากเพราะผู้หญิงเราเนี่ยเวลาที่ผิวแห้งปุ๊บ
อืมอืม ค่ะ อา
มันสิ่งที่ตามมาจะเยอะมาก
โอ้
คือเป็นรอย
ริ้วรอย
ถูกริ้วรอยพอโดนแบบลมโดนแสงโดนแดดปุ๊บมันจะแห้ง
แล้วถ้าริ้วรอยมานะมันจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันแก่ก่อนวัยอะ
มันจะเกิดความรู้สึกว่ามันกร้านผิวกร้านแล้วก็เอาละเงาเงาเงาเนี่ยมาถูก
เออใช่ โอ้ มาแล้วฝ้ากระจุดด่างดำ
แต่พอพี่ทานตัวนี้ไปพี่สิ่งที่พี่แบบสัมผัสได้เป็นอย่างแรกเลยคือเรื่องผิว
ค่ะ อื
ที่มันมีความชุ่มชื้นขึ้นพอชุ่มชื้นขึ้นเนี่ยเวลาเราทาแป้งแม้กระทั่งไม่ทาแป้งหน้าก็ใส
ม ค่ะ อืม อืม นี่ไง
แล้วก็เหมือนกับว่าทาครั้งเดียวนะอยู่ติดทนถึงเย็น
ทั้งวันเลย
คือเหมือนกับหน้าเราเด้งอ่ะเหมือนกับหน้าเราชุ่มเหมือนแตงชุ่มน้ำอ่ะมันจะชุ่ม
อืม อา อืม
โดนแดดก็ไม่แห้งไม่กร้านแล้วก็เงาที่เคยเป็นอ่ะเงาฝ้าจางๆเชื่อไหมว่ามันหายไปหมดเลย
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อืมอืม
พี่ก็แบบเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงเราก็เลยเริ่มศึกษาว่าโอเคในส่วนผสมเขามีสมุนไพรที่มันเป็นส่วนสกัดอะไรต่างๆเนี่ยจากพืชธรรมชาติจริงๆแล้วก็คือช่วยเรื่องเกี่ยวกับมดลูกของเราโดยตรง
เออ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คือประจำเดือนพี่ปกติเนี่ยจะมาเมื่อก่อนนี่เริ่มมาน้อยนะแล้วก็
ค่ะ
สีเริ่มคล้ำแล้วก็คิดว่ามันคงเป็นไปตามวัยแต่เชื่อไหมว่าตั้งแต่ทานตัวนี้เนี่ย
อืม อืม เป็นไงคะพี่
ประจำเดือนมาเยอะเหมือนพี่ตอนช่วงที่พี่รุ่นๆ
โอ้ ค่ะ
พอประจำเดือนมันมากลับมาเหมือนปกติเนี่ย
โอ้
ผิวอะไรต่างๆคือมันกลับมาแบบดีเหมือนกับตอนที่เรายังอายุน้อยๆ
นี่ไง อื้อฮือ
อันนี้คือเรื่องจริงที่
บอกท่านผู้ชมที่เป็นสุภาพสตรี บอกเลยครับยืนยันไปเลย
นี
ยืน่ยันมาเลยชวนเชิญให้มารับประทานเลยดีกว่าใครที่มีปัญหาเหมือนกับเราใครที่มีอยากจะสวยอยาก
อา อา อา
จะสวยอยากจะมีสุขภาพดีนะฮะ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
สร้างความมั่นใจให้เขาหน่อย
อย่ารอช้าเพราะว่าอย่าง สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่ตอบโจทย์สุภาพสตรีจะบอกว่าผู้หญิงท่านใดที่คลอดลูกหรืออะไรก็แล้วแต่นะที่แบบเหมือนกับว่าหุ่นยังแบบไม่
ค่ะ อืม อา
firm หน้าท้อง้ไม่กระชับก้นหรืออะไรต่างๆแขนอะไรเงี้ย690
โอ อืม ค่ะ
บาท1กล่องเนี่ยตอบโจทย์ได้หมดเลยจริงๆค่ะ
ประโยชน์สูงประหยัดสุดครับ
คือเรียกได้ว่าเป็นทุกเรื่องของผู้หญิงครั้งหนึ่งในชีวิตผู้หญิงนะคะเกิดมาครั้งหนึ่งต้องให้ได้ทาน Claraplus นี่แหละค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆอย่าง Claraplus นะคะ
โอเค
พี่ไทยฝากอะไรหน่อยไหมคะพี่
ครับ ฮะ
ฝากอะไรถึงพี่ยุ้ยหน่อยไหมคะ
ฝากทุกคืน <laughs> ฝากทุกคืน
<laughs> ฝากทุกคืนเอาอยากจะฝากอะไรยังไงไหมคะ
ก็เขาโอเคฮะเขาก็ดูแลตัวเองดีแล้วนะครับก็เจอคาราพลัสก็ยังบอกเขาเลยถ้าเกิดคุณไม่รับประทานคุณจะเสียใจไปตลอดชีวิต
ค่ะ ค่ะ การันตีว่าหลายคนบอกอู้คุณแม่ลูกสี่จริงหรือเปล่ามาเลยสาว
เอา
มาเร็ว
มานั่งอยู่นี่เหรอลูก
ๆมาแล้ว
มาเร็ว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 
มา
มาเลยการันต
เร็วๆลุกมาเลยลูก
ลิงทั้งหีลายมานี่
<laughs> ไหนพี่ยุ้ยมีใครชื่ออะไรบ้างคะมาเลยค่ะ
มาลูกมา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 
มาเร็วๆลูก
มาเร็วมาเร็ว
โอ้โห
ไหน
นี
นี่่ไหนมีใครชื่ออะไรบ้างแนะนำตัวหน่อยสิคะ
อันนี้น้องใบอะไรคะ
น้องอะไรคะ
ใบหนาด
ใบเหรอ
ใบเตยใบเตยอาสยามหรือเปล่าคะ
<laughs>
<laughs> อันนี้น้องอะไรคะ
สวัสดีด้วยกัน
ใบตอง มู่หลานคนเล็กนะคะ
ค่ะด้วยสิคะลูกมูหลานค่ะ
มู่หลานค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะครอบครัวคาราพัทการันตีเลยจริงๆนะคะ
โอ้คนโตไม่มานะสี่คนนี้คนโตอีกคนไม่มานะ
มีคนโตด้วยนะคะนี่
ไปเรียน
มี
ไงคะ
ไปเรียน
ลูกชายด้วยนะพี่มีลูกชาย
โอ้โห เหรอฮะ
นี่ไงโตแล้ว
ใครดูดนมมันก็เรียกลูก <laughs> เป็นลูกหมด
โอ้โห โอ้โห นี่แหละคือผลผลิตหมดเลยนะคะมาจากครอบครัวคาราพัทนี่ไหมคะถ้าอยากจะสวยใสแซ่บเสียแบบนี้นะคะแบบพี่ยุ้ยแบบนี้ก็ต้องคาราพัทค่ะวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะแล้ว
อ้าวเดี๋ยวแจกเสื้อก่อนแจกเสื้อ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ยุ้ยมากๆเลยนะคะแจกเสื้อสวยๆยาคายานั่นเองนะคะขอบคุณ
เสื้อเดนเนกับยาย่า
โอ้ขอบคุณค่ะ
มากๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีเปล่าลูกสวัสดีค่ะก่อนเร็วเอ้ย
You're gonna have to take it away, 'cause he don't wanna leave. Charlie's such a good boy.
คาราพลัสสุดยอดยอดขายอันดับหนึ่งเย้
Charlie's such a good boy. Take him away, 'cause he don't wanna leave.
พยายามแนะนำตัวนี้ เพราะว่าพอเห็นผลจริงอย่างเงี้ยเราก็
สามารถที่จะแนะนำได้
ใช่ค่ะสามารถที่จะแนะนำได้
ให้คุณเลือกซื้อความ
สนับสนุนโดย Claraplus
ปิ๊งช้อปปิ้ง